อ้าวพลอย แกมาทำอะไรแถวเนี้ย
ก็มาหาแกนั่นแหละ ฉันมีเรื่องให้แกช่วยอ่ะ
เรื่องอะไรหรอ ดูรีบร้อนจัง
คือบริษัทฉันล้มละลายอ่ะ เจ้าหนี้มาดักรอหน้าบ้านทุกวันเลยอะแก ฉันไม่รู้ต้องทำยังไงอ่ะ ฉันก็เลยมายืมเงินแกก่อนอ่ะ
แล้วเท่าไหร่หรอ
200,000อ่ะ นะมิว แกช่วยฉันหน่อยนะ ฉันสัญญาว่าฉันจะหาเงินมาคืนภายใน2 เดือนอ่ะ นะ ฉันว่าอ่ะ
ไม่ต้องแก เงินในบัตรนี้มีอยู่300,000นะ แกเอาไปใช้ก่อนได้เลย
ขอบคุณมากนะแก บุญคุณครั้งเนี้ย ฉันจะไม่ลืมเลย
ไม่เป็นไรเลยแก ช่วยกัน ฮัลโหล
พี่มิวพี่มิวแม่เราล้มหัวฟาดพื้น ตอนนี้กำลังอยู่โรงพยาบาล หมอเขาบอกว่าต้องทำการผ่าตัดด่วนนะพี่ แต่ว่าตอนนี้บริษัทของพี่ก็กำลังมีปัญหาเรื่องการเงินไม่ใช่เหรอ และเราจะเอาเงินที่ไหนมารักษาแม่ดีล่ะพี่
ใจเย็นๆก่อนนะ เดี๋ยวพี่หาวิธีเอง
ฉันไม่รู้ต้องทำยังไงอ่ะ ฉันก็เลยมายืมเงินแกก่อนอ่ะ
แล้วเท่าไหร่หรอ
200,000อ่ะ
ฮัลโหลพลอย
ว่าไงมิว
เงินที่แกยืมไปอ่ะ คืนฉันก่อนได้ไหมอ่ะ ฉันต้องใช้เงินด่วนจริงๆอ่ะ
ฉันไม่ใช่ว่าจะไม่คืนนะ แต่ช่วงเนี้ยฉันไม่สะดวกเลยอะ ไว้อีก2-3 วันอะแกค่อยมาเอาคืนละกัน แค่นี้นะ
พลอย ฮัลโหล พลอย
บอกไปเลยสิคะ ฮัลโหลแก วันนี้ฉันเพิ่งซื้อรถมาใหม่อ่ะ งั้นคืนนี้เราไปฉลองกันไหม เออ เฮ้ยแก แค่นี้ก่อนนะ คืนนี้เจอกัน เอามิว จะมาไหมไม่บอกก่อนนะ จะได้ไปรับ
บอกก่อนงั้นเหรอ แกบล็อกเบอร์ฉันไม่ใช่เหรอ แล้วฉันจะโทรบอกยังไงล่ะ
บล็อกอะไร สงสัยโทรศัพท์ฉันจะพังอ่ะ แกก็รู้นี่ว่าฉันไม่ใช่คนแบบนั้น
แล้วเงินที่แกยืมไปแล้วบอกว่าจะคืนภายใน2 เดือนน่ะ นี่2 ปีแล้วนะ ควรจะคืนได้แล้วมั้ง
โห ก็นึกว่าเรื่องอะไร ที่แท้ก็เรื่องเงิน แกจะมาเอาเงินคืนอ่ะ แกไม่บอกฉันก่อน นี่ฉันก็เพิ่งเอาเงินไปลงทุนมา
แม่ฉันเข้าโรงพยาบาลน่ะ ต้องใช้เงินด่วน
งั้นอีก2-3 วันฉันจะไปคืนที่บ้านละกัน
แกมีเงินไปช้อปปิ้ง ซื้อบ้านใหม่ซื้อรถใหม่ แต่ไม่มีเงินมาใช้หนี้เนี่ยนะ
นี่มิวกับอีกแค่เงินไม่กี่แสนอะแกต้องพูดขนาดนี้ไหม
ที่ฉันให้แกยืมอ่ะเพราะว่าเห็นว่าแกเป็นเพื่อนนะ
เออไม่ต้องพูดเลยละ ในนี้มีเงินอยู่300,000แกเอาไปแล้วแกไม่ต้องมายุ่งกับฉันอีก
เพราะฉันสงสารแกหรอกนะเลยให้แกยืมอ่ะ แกยืมเงินฉันไป2 ปี ไม่เคยคิดจะติดต่อกลับมาพอฉันมาทวง ฉันกลับกลายเป็นฝ่ายผิดเนี่ยนะ
โอ๊ย เงินก็คืนไปละจะเอาอะไรอีก นี่แกทำอะไรเนี่ย
ที่ฉันให้แกยืมเพราะเห็นแกลำบากอยากให้แกตั้งตัวได้ แต่นี่อะไรอ่ะ ทำเหมือนฉันเป็นฝ่ายผิดงั้นแหละ แกไม่สำนึกบุญคุณฉันไม่เคยว่า แต่ช่วยมีสามัญสำนึกของความเป็นคนด้วย ยืมเงินคนอื่นไปแล้ว ช่วยคืนด้วย อย่าให้ต้องทวง